โอ้ออกมาแล้วทุกคนนี่ โอ้โหตัวใหญ่เลยทุกคนบลักคักเลย
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด สำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่บังเอียดรีวิวคลิปปลากัดไปนะครับปลากัดยักษ์บอใหม่นะครับมันก็ บังเอียดเห็นแววแล้วว่ามันมีตัวที่แบบสวยเด็ดทำพ่อพันธุ์ได้นะครับวันนี้บังเอียดจะมา คัดตัวสวยเด็ดทำพ่อพันธุ์นะครับจัดไปให้คนที่กำลังยังไม่ได้นะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวนี้บังเอียดจะคัดปลาวอดนะครับคัดปลาวอดเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่วอดนะครับวันนี้ฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วว่ากดไลค์ แล้วก็ subscribe แล้วก็กระดิ่งกันทิ้งแล้วมารับชมเลยมาทุกคนมา ขึ้นหัวน้องๆขึ้นหัวน้องๆบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ขึ้นหัวขึ้นหัว ขึ้นหัวนี้สุดยอดกว่าเพื่อนแล้วนะ มันจะได้มุมที่สวยมากเลยทุกคนจ้า โอเคไปทุกคน มาพร้อมกันแล้วเราก็ไปกันเลย ช้าเราก็พาไปด้วย เผื่อว่าพลาดอะไรแบบนี้ ถุงอย่างสวยน้องๆ มาทุกคนเดี๋ยวมึงเหยียดใส่น้ำก่อน ตรงนี้ตรงจริงตรงนี้มีโหวตนะทุกคน ที่จริงตรงนี้มีโหวตนะเมื่อวานนะ แต่มึงเหยียดจัดการได้แล้วตรงไหน นี่เราก็เลยแบบ มาใส่น้ำก็พอทุกคน โอเค ได้น้ำแล้วน้ำใสมากสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูโหวตทุกคน มาดูโหวตมาดูโหวต มาดูกันว่าโหวตจะ เมื่อวาน บังหมาดวันซือบังหมาดจัดการไปนะทุกคนทุกคน คือที่มึงจับพลาดไงทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูปลาโหวตกัน หาโหวตก่อนนะ โหวตก็ยากเหมือนกันนะ เพราะมันแอบมานานๆ ปลาวิ่งออกไปแล้วนะทุกคน พอเจอโหวตปั๊บเราจับมือเลยนะทุกคน มึงอย่าก้มเยอะเกินไปไหมทุกคน หัวตาลายไหม โอ้โหทุกคนมึงเจอหวดแล้ว แล้วก็มาจับมือกันเลยนะทุกคน นี่ทุกคนเราเจอหวดแรกกันแล้วทุกคน นี่ทุกคนหวดแรก ไม่ใช่ดิวันนี้ นี่ทุกคนวันนี้ เจอไหม จับกันเลยทุกคน สมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้โหเรียบร้อย ตื้นนะตรงนั้น เดี๋ยว ช้อนดูตรงนี้ก่อน ใต้วอดมันก่อนว่ามีโอ้มีทุกคนนี่ ทุกคน มันอยู่ใต้วอดนะ คนนี่ทุกคน นี่ทุกคนดำปื้ด นี่ทุกคน ปลาวอด เห็นไหมทุกคน เห็นไหม สวยไหมทุกคน สวยไหมนี่ทุกคน นี่ทุกคนวอด นี่ ทุกคนวอด เห็นไหม ปลาวอดดำปื้ดเลยทุกคน สวยใส่ถุงทุกคนตัวแรก ดำปืด หางลายจุดนะทุกคน ผมมีดำปืดและเขียวปืดทุกคน เขียวปืดนะครับหวดแรกผ่านไป ได้ตัวมา ด้วยดี หวดที่สอง มันดูยากนะขอบมันลึกนะทุกคน ไม่มีแล้วรอบนี้ ไม่มีแล้ว รกเกินตรงนั้นไม่เอา ไล่แถวนี้ดูก่อนทุกคน ไล่ดูแถวนี้ก่อนวอร์ด เจอไหม ปรับสักหน่อยสักหน่อย มันไม่สูงต่ำเกินเมื่อกี้ ถ้าต่ำเกินน้องๆอาจจะตาลายได้ เฮ้ยเมื่อวานซืนนะ มันหมายว่า น่ากลัว รู้ตัวอะไร แต่ไม่รู้มันจะทำหมดทันไหมนะ มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกตรงนี้ทุกคน ที่จริงตรงนี้มีโหวตนะเมื่อวานคือ มีได้ตัวไปหมดแล้วนะแต่ว่านะ โอ้ไม่เจอโหวตเลยทุกคนวันนี้ อะไรวะ ไม่ใช่มั้ง เฮ้ย บอกน้องๆว่าจะเอาปลาโหวต แต่ไม่เจอโหวตแล้วจะเอาปลาโหวตยังไงทุกคน ได้แค่โหวตเดียวแล้วก็ตัวเดียวเลยตอนนี้ โอ้เจออีกโหวตหนึ่งนะทุกคน เจออีกโหวตนึงนะทุกคนตั้งไว้ก่อน โอ้โห เจออีกโหวตหนึ่ง นู่นมันน่าจะวิ่งออกไปข้างนอกแล้ว ตอนที่มันเหยียบเดินเมื่อกี้ แล้วเราก็จะช้อนมัน ปุ๊บ ง่ายเลยไหมทุกคน ก็ได้ตัวเมียมาสวยมาก แต่ว่าตัวผู้ไม่ได้ แต่ว่า โอ้ยน่าจะมีนกแก้วนะทุกคน ตัวผู้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ผมอยากเจอวอดทุกคน นี่ทุกคนอยากเจอวอด ช้อนเลยไม่จับมือแล้ว เอา เอา โอ้ เกินไปบังเอียด เอาเจอวอดก็ไม่ได้ตัว เกินไปไหม เออเซียนปลากัดได้ไงวะ ศูนย์ เออ หรือว่าช่วงนี้ปลากัดไม่อยู่วะ ผิดเวลาหรือเปล่าเงี้ย ใช่ไหมทุกคน น่าจะปามผิดเวลามั้ง โอ้ โอ้โหได้ทุกคน นี่คนเขียวปืด นี่ แต่เครื่องไม่ค่อยโตนะแหล่งนี้ เครื่องเล็ก แต่ว่าก็เอาไปดูได้ นี่คุณดำปืดเลยตัวนี้ ปลาวอดปลาวอดดำปืด ตรงนี้มีไหมวะ ไม่มี ตรงนี้มีวอดไหมทุกคน เตียนหมดแล้วตรงนี้ ไม่มีแล้วมั้ง เตียนเกิน ที่จริงตรงนี้2-3 วอดเลยนะ แต่ว่าเมื่อวานนี้คือลายเคงเลยไงทุกคน นังเหยียดช้อนแบบลายเคงเลยไง ก็เลยแบบหายหมดเลย โอ้เจอวอดทุกคน โอ้ออกมาเลยทุกคนนี่ โอ้โหตัวใหญ่เลยทุกคนบลักคักเลยทุกคนแต่ว่าหางยังอยู่ครึ่งหนึ่งบลักคักเลยเอาคน พาไปโคม เดี๋ยวมันก็โตขึ้นมาเองแหละ ตัวเติบ ทำไมหางยังอยู่ต้นหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันชนะนะ มันได้สร้างโหวตนะทุกคน มันได้สร้างโหวตนะ แต่ว่าดูจากสภาพแล้ว เนียนตึ๊บนะทุกคน สุดยอดไปเลยนั่นแหล่งนี้ทุกคนเลย เงียบขอช้อน โอ้หัวตัวเกมเม็ด ตรงนี้ไม่ได้มีโหวตนะแต่ว่า ช้อนดูได้นะ ว่ามันเป็นรูอยู่เราบางทีเราอาจจะไม่เห็นนะ มันแอบอยู่ข้างในแบบนี้ทุกคน เนี่ย แบบนี้แอบอยู่ข้างใน เห็นไหมไม่มีมีแต่ตัวเมีย ตรงนี้แหละน่าจะมี ใช่มีจริงทุกคนตัวเติบทุกคนดู ทุกคนตัวเติบทุกคน เหมือนกับลูกสมนะทุกคน แหล่งนี้ เหมือนกับลูกผสมนะ ไม่รู้สมกับอะไรนะแต่ว่านะ แต่เหมือนกับลูกผสม โอ้ทุกคนวอด ทุกคนมีวอด เดี๋ยวไม่รู้ปลาออกแล้วยังนะ นี่ทุกคน น่าจะออกไปแล้วนะมันเห็นว่า หรือว่าอยู่ เดี๋ยวขอเช็คก่อน โอ้ออกไปแล้วทุกคน ออกมาก็น่าจะไม่ไกล น่าจะประมาณนี้ เอา ไม่ไกลที่ไหน เอา ศูนย์เลย โอ้โหวอดขาวเลยทุกคน นี่คนวอดขาวเลย นี่ทุกคนวอดขาวเลยทุกคน มีตัวไหมไม่รู้ น่าจะมีนะ มาดูสิ โอเคทุกคน มาดูกันดิ โอ้มีทุกคนมี ทุกคนมีตัวอยู่ใต้วอร์ด นี่ให้ดูใกล้ๆแบบชัดๆ นี่ทุกคน มีตัวอยู่ใต้วอร์ดเดี๋ยวมีขอถ่ายรูปก่อนนะ แป๊บนึงนะ มีจะจับลงคลิป ใน TikTok ให้น้องๆดูนะ นี่คน ถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์เลย ถ่ายรูปก่อน สวยแล้วก็ ถ่ายวิดีโอ ปั๊บทุกคนตอนนี้มันเจอวอร์ดหนึ่งนะครับ สวยมากเดี๋ยวเรามาจับกันว่าจะได้ตัวไหม น่าจะไม่พลาดนะน้องๆน่าจะอยู่ใต้วอร์ดนี่แหละ เอาไปไหนแล้ววะ เอาทุกคนเอาเมื่อกี้อยู่นี่ เมื่อกี้อยู่นี่ทุกคน เอาโทรศัพท์บังเอียดจอด โหนี่ทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว นี่ทุกคน ไปเลย นี่คนเจอปลาแล้ว นี่ ทุกคน โอ้บงเปียกเลย บงเปียกเลยทุกคน โอ้นี่ปลาทุกคนนี่ นี่ นี่ทุกคน ปลาอยู่นี่ทุกคน โอ้โหเข้าไปนี่แล้วทุกคน นี่ทุกคนมานี่แล้ว มานี่แล้วมานี่แล้ว โอ้โห นี่ทุกคนเจอปลาแล้ว สวยเลยทุกคนจับ โลกหมดปลาโอ้สวยๆ ไปต่อเลยทุกคน โอ้โหลองช้อนมั่วดูก่อนนี่ บางทีก็อยากจะหาวอร์ดต่อเลยเนาะ แต่บางทีก็ทำรอบไงทุกคน ทำรอบนี้คือแบบช้อน มันก็ได้ปลาวอร์ดเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า เราไม่เห็นวอร์ดไงทุกคน เนี่ยเห็นไหมได้ตัวเมียแม่พันธุ์ นี่ทุกคนใครสนใจแม่พันธุ์ เนี่ยใช้ได้นะเห็นไหม ไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวโตนะ เก็บ ได้เลยดังอ๋อนก ทุกคนมองเห็นได้ยินเสียงนก โอเค วันนี้มึงเห็นไม่โลภมากนะทุกคน เอาแค่นี้ก่อนเพราะมึงเห็นต้องกลับบ้านก่อน ก็ได้อยู่เลยเนาะไป กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังเอียดด้วย ตอนนี้ก็โอเคแล้วบ๊ายบายจุ๊กรู